เราก็ต้องมาอยู่ใต้ร่มไม้กันคือเก่าแน่เสียจ้ะ
แม่น
เดี๋ยวหนูไปบอกเขาขึ้นสัญญาณไลฟ์
ประจำการตรงไหนซองตรงแจน่ะ
เขาขึ้นสัญญาณไลฟ์ก่อน
อืมจักโมงแล้วล่ะ
ก็เขามาประมาณสิบโมงขึ้นเก้าครึ่ง
เข้ามาสิบโมง
มื้อนี้เงินเดือนออก
ออกไป ออกจากบ้านไป อาจจะ ไปไม่ไกลหรือไปไกลเราไม่สามารถทราบข้อเท็จจริงนี้ได้ แต่เราก็สันนิษฐานต่อไปว่า ถ้าเป็นกรณีเช่นนี้ แล้วทำไมน้อง ไม่กลับบ้าน ทำไมต้องขึ้นไปถึงภูเหล็กไฟ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า สุนัข พาน้องออกจากบ้านไปแล้วมีเหตุให้สุนัขนั้นวิ่งหนี
คืออย่างนี้นะฮะคือศาลท่านก็ ท่านแจ้งชี้แจงในห้องพิจารณาท่านบอกว่าในส่วนของการเตรียมการของสื่อมวลชนต่างๆมีจำนวนมาก บางส่วนก็ขอ เข้ามาถ่ายทำในบริเวณศาลบางส่วนข้างนอกบางส่วนก็อยู่ข้างนอกกันนะฮะก็ยังไม่ครบถ้วน ท่านก็เกรงใจว่าในส่วนของสื่อมวลชนหากไม่แจ้งข่าวล่วงหน้าไปเนี่ยการเตรียมการต่างๆย่อมมี นำว่าอุปกรณ์นะฮะสัมภาระกำลังอาจจะสูญเสียไปเปล่าๆหากศาลเลื่อนท่านก็เลยแจ้งไปล่วงหน้านะครับแจ้งไปล่วงหน้า จะได้การเตรียมการจะได้ไม่ไม่ ไม่เสียเวลาหรือเสียบุคลากรมาเตรียมการแล้วก็ที่คดีเลื่อนอย่างที่สื่อออกมานะครับก็เป็นอย่างนั้นนะฮะ ได้ได้ครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามครับเพื่อความสมบูรณ์
ครับได้ได้อาถามได้ ครับ
เราก็ มีคำถามในใจเช่นกันว่าแล้วน้องขึ้นไปอยู่ข้างบนได้อย่างไร เรา เนื่องจากไม่มี พยานบุคคลใด รู้เห็นว่านายชัยพลวิภาอุ้มน้องออกจากที่เกิดเหตุ หรือ นอกจากนายชัยพลแล้วมีเห็นใครนอกจากนายชัยพลอุ้มน้องออกจากที่เกิดเหตุ เรา ก็ไม่สามารถที่จะยืนยันได้ว่า น้องหายออกจากบ้านไปได้อย่างไร เป็นคำถามแรก เราก็มาวิเคราะห์ เราก็หาคำตอบ ก็เลยมีคำตอบหนึ่งที่จะเป็นไปได้ น้องชอบเล่นกับสุนัขที่เลี้ยงไว้ในครอบครัว สุนัข ที่เลี้ยงไว้ในครอบครัวมีอยู่สองตัว แต่ตัวหนึ่ง สนิทสนมกับน้องมาก สาเหตุเพราะน้องให้อาหารเขาเป็นประจำ พฤติกรรมของสุนัขก็จะผูกพันกับน้อง ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า น้องกับสุนัข ที่สนิทสนมคุ้นเคยเคยเล่นด้วยกันนั้น วิ่งหนีออกจากบ้าน แล้วทำใจการสูญเสียและรันทดใจเช่นกัน แต่การสูญเสียครั้งนี้ นายชัยพลวิภาและนางสมพรหลาโพ
พอ พอดันแล้วมันจะเอียงไว้อัตโนเออเออดันอย่างนี้แหละ
ไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องหรือรู้เห็น
ดันมาเลย
ในการสูญเสียครั้งนี้เลย เราเข้าใจความรู้สึกอันนี้เป็นอย่างดีครับ อย่างไรก็ตาม แม้คำพิพากษาจะออกมาปรากฏผลเป็นอย่างไร ฝ่ายจำเลย ยินดีและน้อมรับ ในกระบวนการศาลสถิตยุติธรรม ซึ่งปฏิบัติราชการ ในนามพระปรมาภิไธย
ทุกครั้งที่มาศาลวันนี้ก็เจอ ก็ปกติค่ะ เพราะว่า ทุกอย่างเนี่ยเราก็ต่อสู้กันมาอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรคู่ขนานหรือคนละแนว นะเราก็หาความบริสุทธิ์คืนความบริสุทธิ์ให้กับตัวเราแล้วก็ครอบครัว นะเขาก็หา หาความยุติธรรมให้กับลูกเขาเพราะฉะนั้นในการต่อสู้ก็ ก็คือเขาก็สู้เราก็สู้ นั่นทุกอย่างเราก็ ให้มันถึงที่สุดแล้วค่อยว่ากัน แต่ว่า ความรู้สึกทางครอบครัวเนี่ย สำหรับป้านะคือมันแตกไปแล้ว อนาคตจะเป็นยังไง มันก็เป็นเรื่องของอนาคตนะคะ ขอบคุณค่ะ
นี้นะครับก็คือ ทางฝั่งโจทก์นะครับฝั่งโจทก์ร่วมแม่น้องชมพู่นะครับแล้วก็ พ่อน้องชมพู่ก็เข้ามา รับฟังในวันนี้นะครับ ลุงป้าเองก็อยากจะทักทายแต่ว่าก็ด้วยเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะครับมันเป็น สิ่งที่ต้องห่างกันสักพักหนึ่งนะครับก็ยังคง เห็น นะครับการเคลื่อนไหวต่างๆของเขานะครับก็ ก็ต้องรอให้ บทพิสูจน์นะครับที่ลุงป้าต่อสู้อยู่นะครับปรากฏก่อนนะครับถึงจะ
ดันดันดันเลยดัน
ว่าด้วย
ดันดันมาเลย
เรื่อง ในอนาคตต่อไปนะครับ ที่ติดตามคดีนี้มานะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า เรื่องราวที่ท่านติดตามมานะครับทางลุงป้านะครับคงจะได้รับความยุติธรรมนะครับในการที่ทีมงานสำนักกฎหมายธรรมรังสีนะครับท่านได้ นำสืบในทุกๆมิติอย่างที่ท่านได้กล่าวนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับสื่อมวลชนแล้วก็ เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับที่ ให้ความสนใจนะครับในคดีนี้นะครับก็ หลังจากที่นะครับมี การเลื่อนนะครับก็คง ไม่มีผลอะไรนะครับที่จะกระทบในคดีนี้นะครับก็ต้องรอวันที่ ก็ต้องรอวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะครับ เป็น วันที่จะอ่านคำพิพากษานะครับ เวลา สิบ นาฬิกานะครับ ก็ ต้องรอให้ถึงวันนั้นนะครับ เพื่อที่จะพิสูจน์นะครับ ความบริสุทธิ์ของตัวเองต่อไปครับ
ท่านกำลังทำคำพิพากษาอยู่นะครับ ส่วนส่วนประเด็นของคดีอย่างที่เคยแถลงแล้วว่า ในคดีนี้นะครับเราต่อสู้ว่าจำเลยได้ทำผิด นะครับ และนอกจากนี้เราต่อสู้ว่าการสอบสวนไม่ชอบ การได้มาซึ่งพยานหลักฐานไม่ชอบด้วยกฎหมาย มีเหตุผลต่างๆอย่างไรนะฮะก็ปรากฏในสำนวนนะฮะ ส่วนจำเลย ที่ต่อสู้คดีไว้ไม่ว่าพยานบุคคลที่อ้างฐานที่อยู่ก็ดี หรือนิติเวชก็ดีหรือนิติวิทยาศาสตร์ก็ดี หรือพฤติกรรมสุนัขก็ดีหรือพฤติกรรมเด็กก็ดี พยานหลักฐานต่างๆฝ่ายจำเลยนำพยาน ผู้เชี่ยวชาญผู้เกี่ยวข้องนำสืบไว้ในสำนวนครบถ้วนสมบูรณ์แล้วครับ
การอ่านคำพิพากษาในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้ ขอบพระคุณครับ
ขอขอบคุณนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะที่ ไม่ว่าจะเป็นกำลังใจไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยนะการกดไลค์กดแชร์การดูคลิปให้ลุงพลป้าแตนนะคะแล้วก็การสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ทุกครั้งเลย ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณกำลังใจดีๆที่ให้ลุงกับป้ามาตลอดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
นะครับวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะครับ เวลา สิบ นาฬิกานะครับ ก็ คงจะต้องรอนะครับ ในวันอ่านคำพิพากษาวันนั้น พร้อมๆกันนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ เจ้าของดอกไม้สวยๆนะครับ ที่มอบให้กับทีมงานทนายนะครับ แล้วก็กำลังใจที่เดินทางมา ที่ หน้าศาลนะครับ ขอบพระคุณครับ
ถอดเองได้หรือไม่ น้องสวมใส่เสื้อกล้ามและใส่กางเกงขาสั้น เราก็เสนอข้อเท็จจริงตามหลักวิชาการ โดยใช้นักพฤติกรรมศาสตร์ของเด็ก ซึ่ง เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ในมหาวิทยาลัย มาเบิกความต่อศาลว่า แม้ไม่เคยเห็น น้องถอดเสื้อผ้าเองต่อหน้า แต่ตามหลัก พฤติกรรมซึ่งเขาประสบพบมาลับหลังเขาอาจจะทำได้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาจะปลดเปลื้องทุกข์ ยิ่งกางเกงขาสั้นน้องยิ่งถอดง่ายก็อาจจะเป็นได้ คือไม่ได้ปิดเลยว่าไม่ได้ไม่เคยถอดให้พ่อแม่เห็นแต่เขาก็สามารถกระทำได้ อันนี้ก็เป็น